พี เจ บอกว่า 오케이, 이, 이, 이렇게 얘기해봐.
ขอพูดแบบนี้ฮะ
어, 너 จริงๆ ขอบคุณครับ 우리 데뷔 십이 년 차야 지금, 그지 얘들아?
เราเดบิวต์มาได้เข้าสู่ปีที่สิบสองแล้วใช่ไหม
Yes. 십이 년 차 우리 드디어 볼 수 있어.
เข้าสู่ปีที่สิบสองเราได้มาเจอแล้วล่ะ
그게 어제도 얘기했지만 사실 진짜 우리 믿기지 않은 장면이야.
แบบที่ได้บอกไปเมื่อวานภาพนี้มันเป็นภาพที่พวกเราเองก็ไม่เชื่อในสายตาเหมือนกัน
근데 제일 어려운 거는 뭐냐면
สิ่งที่ยากที่สุดคืออะไรรู้ไหม
자, 팬분들 이렇게 오랫동안 우리 기다리는 거.
การที่แฟนๆรอพวกเราได้นานขนาดนี้
그래서 우리 한 명 한 명 한 명 멀리에서도 잘 못 보지만 분명히 더 멀리에서 우리를 잘 못 볼 거예요. 근 데 한 명 한 명한테 우리 일곱 명 진심으로 너무너무 평생 감사합니다.
แฟน แฟนๆทุกคนทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่รวมถึงที่อยู่ข้างบนซึ่งจริงๆพวกเราก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกนะคุณที่อยู่ข้างบนก็มองพวกเราเห็นไม่ชัดเหมือนกันแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมขอขอบคุณพวกเราขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ
우리 일곱 명 뭐 다시 모일지 언제일지 모르겠지만 근데 변하지 않은 거 하나 있는데 우리 일곱 명의 진짜 존나 브라더예요.
เราไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้มารวมตัวเจ็ดคนอีกครั้งเมื่อไหร่แต่สิ่งที่สามารถบอกได้ก็คือพวกเราเป็นพี่น้องแบบโคตรๆครับ
그리고 한 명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 의 우리 일곱 명의 또 나올 거지만 이게 family,
แต่ละ
brothers. 근데 한 명도 진영이 모든 작품 나올 때 드라마든 영화든 우리 다 백에 있어.
แต่ละคนแต่ละคนก็จะมีผลงานมีสิ่งต่างๆออกมาในอนาคตแต่พวกเราคือ brother เราคือ family จินยองมีผลงานออกมาพวกเราจะอยู่ support อยู่ข้างหลังเอง
뱀뱀도 그렇고 재범이 형도 그렇고 영재도 그렇고 마크 형도 그렇고 유겸이도 그렇고 우리 여러분한테 우리 모두에게 서로한테 서포트하고 그리고 팬분도 우리 볼 때마다 행복했으면 좋겠습니다. 좋겠습니다. 그리고 entertain 했으면 좋겠습니다.
Member ทุกๆคนเลยฮะ พวกเราก็จะคอย support ซึ่งกันและกัน แล้วก็รวมถึงแฟนๆด้วยนะฮะ พวกเราก็จะพร้อมที่จะสร้างความสุขให้กับทุกๆคนครับ
ใช่ครับ Never forget who we are. Always. Thank you so much, ขอบคุณ. And thank you for being here. We love you guys so much. At the same time, thank you for showing us all the love for twelve years. It's gonna continue. You guys have your life, your career, your industry, and your life. We do too, but we always be with you guys. Yeah.
ถึงแม้ต่างคนจะต่างมีชีวิตของตัวเอง แต่พวกเราก็จะอยู่ร่วมกันอยู่ด้วยกันแบบนี้
And you know, life is hard, you know, but sometimes when you entertain yourself,
So it's gonna be a
no, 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 stop, stop, stop. <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ Sometimes I feel like when you want to let loose, come back to us. It's it's fine.
ชีวิตชีวิตมันยากนะบางทีถ้าอยากจะปล่อยวางอะไรบางอย่างมาหาพวกเราฮะ
And when you're tired, sometimes remember one thing.
เวลาที่คุณเหนื่อยจำไว้อย่างหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ Sometimes you gotta remember a little bit more girl.
A little bit more girl.
ต้องมีหมดแก้วสักนิดหนึ่งบ้าง
เข้าใจแล้วครับขอบคุณครับ